คุณได้ แปดเหรียญ คุณเป็นคนขยัน คนภายนอกมองเข้ามานะคะ คุณเป็นคนที่ความสุขของคุณก็คือการทำงานหาเงินนะคะ เขามองแล้วก็ มีบ้างที่เขาเห็น energy มีไพ่เสียอยู่หนึ่งใบก็คือ energy ห้าไม้ เขามองว่าต่อให้ อุปสรรคปัญหาในเรื่องการทำงานหรือการหาเงินของคุณเนี่ย มันจะมีมากนะคะ คุณก็พร้อมที่จะ คุณก็ไม่หยุดไม่ลดไม่ละที่จะทำมัน แล้วก็แก้ไขมันไปเรื่อยๆนะคะ พูดง่ายๆว่าคุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนั่นแหละนะคะ นี่คือความสุขของคุณ คุณอาจจะชอบงานที่ท้าทายก็ได้นะคะ คนที่เลือกกองนี้นะ คนภายนอกเขามองมาว่าคุณอาจจะชอบ คุณไม่ชอบงานง่ายๆนะคะ คุณอาจจะชอบทำงานที่คนอื่นเขา ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรประมาณนี้นะคะ Temperance นะคะ เป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นคุณอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ หลายบุคลิก เป็นคนหลายบุคลิกก็ได้นะคะ เป็นคนอารมณ์ขึ้นลงแปรปรวน แต่มันก็ อีกในหนึ่งก็คือเป็นคนที่เริ่มต้นนะคะ